อ้าวร่วง นี่คือวิธีที่ผมใช้ในการตามหา WHY ของตัวเอง ซึ่งวิธีนี้มันเรียกว่า Friend's Exercise ครับ ที่ผมได้มาจากทางคุณไซมอน ซิเนกหลักการมัน simple มาก คือการที่เราโทรหาเพื่อนสนิทของเรานะ ย้ำว่าเพื่อนสนิทห้ามเป็นที่คนที่บ้านหรือว่าเป็นแฟนนะครับ เพราะเขาเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้เราเกินไป แต่ให้เลือกเพื่อนสนิทที่เราสามารถโทรหาเขาได้ตอนตีสองตีสามและโทรไปหาเขาหรือว่าเลือกนัดเจอก็ได้ และถามคำถามหนึ่งที่สำคัญกับเขาว่า ทำไมเราถึงเป็นเพื่อนกัน แรกๆเนี่ยเพื่อนจะงงมากว่าแบบเอ้ยเราไปโดนตัวไหนมาเนี่ยถึงมาถามแบบนี้ แต่ก็เออขอให้เพื่อนไปกับเราหน่อย แล้วก็ถามดูเนาะแรก ๆ เพื่อนจะตอบในสิ่งที่เป็นคุณสมบัติของความเป็นเพื่อนที่เราและคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนสนิทเขาเนี่ยจะมีกันอยู่แล้ว แต่เมื่อนั้นแหละครับให้เราถามเขาต่อเลยว่าเฮ้ยที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อนคนอื่นก็มีเหมือนกันนะ แล้วอะไรเกี่ยวกับตัวเราคนเดียวเนี่ยที่ทำให้เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนก็จะเริ่มรู้สึกกระอักกระอ่วนเนาะตอบยากก็แบบเออเพราะเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ให้เราจี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้จี้จนกระทั่งเขาเริ่มตอบว่าเออแบบกูไม่รู้ว่ะเอ่อ ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้รู้สึกแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นคือคีย์มากครับ เวลาที่เพื่อนเริ่มหยุดที่จะอธิบายคุณสมบัติหรือว่าลักษณะนิสัยเรา แล้วเริ่มอธิบายความรู้สึกของตัวเขาตอนอยู่กับคุณเนี่ย นั่นแหละครับคือคำใบ้ในการค้นพบ WHY ของตัวคุณเอง เพราะ WHY เนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงวัยเด็กของคุณครับ ประสบการณ์ทั้งหมดที่หล่อหลอมทำให้คุณเป็นคุณ มันคือคุณค่าบางอย่างที่คุณถือครองเอาไว้ในความเป็นคุณอยู่แล้วอะและคนคนหนึ่งที่จะสามารถได้รับสิ่งนั้นและสัมผัสสิ่งนั้นได้มากที่สุด ก็คือเพื่อนของคุณนั่นเอง และนั่นก็คือวิธีการตามหา WHY ที่ผมใช้ตอนที่ผมโทรไปหาเพื่อนสนิทของผม แล้วเขาก็พูดออกมา ถ้าใครไม่มีเพื่อนสนิทให้โทรหา ให้พิมพ์ WHY ในคอมเมนต์ แล้วผมจะส่งอีกวิธีการหนึ่งที่ผมเคยทำเป็นคลิปเต็มใน YouTube ไปให้ใน ดี เอ็ม ครับ